ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ สนับสนุนพวกเราหลอนไดอารี่ได้โดยตรงโดยการกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ บ้านไม้โบราณหลังใหญ่ ของคุณหลวงเดชากับคุณหญิงเพ็ญศรี ปลูกตั้งตระหง่านอยู่บนพื้นที่กว่าสิบไร่ มีรั้วรอบเป็นกอไผ่สูง ปลูกติดกันทอดยาวตลอดแนว ภายในมีต้นไม้น้อยใหญ่ ไม่ต่างไปจากป่าด้านนอก บ้านหลังนี้ ถูกเสียงซุบซิบจากชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ว่าพักหลังๆมานี้ ดูไม่ค่อยชอบมาพากล โดยเฉพาะทิดจันทร์ คนสวนของบ้านหลังนี้ ที่มักจะทำตัวลับๆล่อๆอยู่ในบริเวณพื้นที่ของบ้าน วันหนึ่ง ได้เกิดเหตุการณ์ตายของคนในหมู่บ้านในลักษณะที่ประหลาด ศพมีสภาพตัวขาวซีด ลิ้นจุกปาก ตาเบิกโพลง คล้ายกับโดนบีบคออย่างรุนแรง และยังไม่ถึงสัปดาห์ถัดมา ก็มีคนพบศพชาวบ้านเพิ่มในลักษณะเดียวกันนี้อีกห้าศพ ชาวบ้านต่างคิดว่า นี่คงเป็นฝีมือของฆาตกรต่อเนื่องเป็นแน่ และคนที่ชาวบ้านต่างสงสัย นั่นก็คือทิดจันทร์ ที่ชอบทำตัวลึกลับอยู่ในบ้านทรงไทยหลังนั้น หมวดพิทักษ์กับจ่าหมู่ ได้รับคำสั่งให้ลงมาสอบสวนในเหตุการณ์ครั้งนี้ โดยในบ่ายวันนั้น จ่าหมูได้พาผู้หมวดหนุ่ม ผู้ซึ่งเข้ามารับตำแหน่งใหม่ที่สผอ.นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซคันเก่า ลัดเลาะกันมาตามทางที่เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านดอนยาปลอง เพื่อสืบคดีเหตุการณ์ตายประหลาดของชาวบ้านในหมู่บ้าน นี่จ่าจะพาผมไปหมู่บ้านหรือจะพาไปนั่งห้างล่าสัตว์กันเนี่ย ทำไมถนนหนทางมันมีแต่ป่าละจ่า มันเป็นทางลัดครับผู้หมวด อีกอย่างคืนนี้ก็ต้องนอนที่วัดเอาแรงกันก่อน กว่าจะถึงก็น่าจะใกล้มืดนุ่นแหละครับ ว่าแต่ หมวดเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจบ้างไหมครับ หมวดพิทักษ์ที่ได้ยินถึงตรงนี้ก็รู้สึกขนลุกซู่ พลางเหลียวซ้ายแลขวา มองบรรยากาศรอบด้าน ที่ดูเงียบและวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมง จ่าหมูก็ขับรถมาจนถึงที่วัด ทั้งสองขึ้นไปกราบพระประธานเพื่อเป็นสิริมงคล และได้เจอกับหลวงพี่รูปหนึ่ง จ่าหมูจึงเอ่ยปากขอนอนที่วัดสักสองสามคืน และได้บอกภารกิจที่มาในครั้งนี้ ซึ่งหลวงพี่ท่านรู้จักกับจ่าหมูอยู่ก่อนแล้ว จึงได้นำตะเกียงกับข้าวต้มมัดอีกสี่มัดมาให้ ก่อนที่จะเตือนจ่าหมูไปว่า เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ แล้วท่านก็ขอตัวกลับกุฏิ กลางดึกสงัด ได้ปรากฏเสียงกึกกักเบาๆคล้ายมีใครเดินวนอยู่บนศาลาวัด หมวดพิทักษ์ได้ค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วมองหาต้นตอของเสียง ก่อนจะพบเข้ากับเงาร่างของใครคนหนึ่ง เดินท่าทางแปลกๆ ไปหยุดยืนอยู่หลังเสาไม่ไกลนัก จ่า จ่าหมู ตื่นตื่น ผมตื่นอยู่ครับหมวด ผมเห็นแล้ว หมวดรอผมอยู่นี่นะ พูดจบ จ่าหมูก็ลุกขึ้น แล้วเดินไปหาร่างปริศนานั้น ฮะ คืนนี้เลยเหรอ ได้ได้ แล้วให้ไปทางไหนล่ะ เดี๋ยวนะ พูดช้าๆชัดๆ สักครู่ เงาร่างที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็ค่อยๆจางหายไปกับความมืด ทำเอาผู้หมวดพิทักษ์ถึงกับตาค้าง ก่อนที่จ่าหมูจะเดินกลับมา หมวดเราต้องออกเดินทางกันตอนนี้ ผมได้เบาะแสมาแล้วครับ เดี๋ยวจ่า แล้วตะกี้มันคืออะไร หมวดอย่าเพิ่งถามตอนนี้เลยครับ เอาเป็นว่าที่ที่เราจะไปนี้มันเกี่ยวข้องกับคดีการตายของชาวบ้าน จ่าหมูพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เป็นการเป็นงาน ก่อนจะเดินไปนั่งที่หน้าพระประธาน แล้วนำกระสุนปืนทั้งหมดออกมาวางเรียงไว้ตรงหน้า และได้ขอกระสุนของผู้หมวดทั้งหมดมาวางไว้ด้วยเช่นกัน ก่อนจะสวดบริกรรมคาถาแล้วเป่าพรวดลงไป สองตำรวจค่อยๆแทรกตัวเข้าไปในกอไผ่ แล้วย่องเงียบแอบซุ่มไปตามพุ่มไม้ ก่อนที่จ่าหมู่ จะล้วงเอาขี้เถ้าสีดำออกมาจากกระเป๋า แล้วเอามาป้ายที่เปลือกตา และยื่นให้กับผู้หมวดทำตาม ซึ่งหมวดพิทักษ์เอง แม้จะไม่เข้าใจแต่ก็ทำตามอย่างว่าง่าย เมื่อลืมตาขึ้น สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ก็ทำเอาหมวดพิทักษ์ถึงกับผงะและตะลึงกับสิ่งที่เห็น จากสถานการณ์ที่ปกติเมื่อครู่ ตอนนี้เขากลับมองเห็นร่างของใครหลายคน เดินไปเดินมาด้วยท่าทางแปลกๆและเมื่อสำรวจมองไปบนต้นไม้ ก็เห็นคนนั่งห้อยขาอยู่ตามกิ่งไม้ บ้างก็ผอมชะรูดสูงเลยยอดต้นไผ่ส่งเสียงหวีดแหลม ใจเย็นๆนะครับหมวด แม้ตอนนี้พวกเราจะมองเห็นภูตผีแต่พวกนั้นยังไม่รู้ว่าเราเห็นมัน ผู้หมวดตั้งสติและทำตัวให้ปกตินะครับ ที่กลางบ้านทรงไทย ได้ปรากฏร่างอสุรกายครึ่งลิงครึ่งคน ที่มีตาดวงใหญ่เพียงอันเดียวบนกลางหน้าผาก มันรับรู้ได้ถึงผู้มาเยือนที่อยู่ข้างนอกทันที จึงส่งเสียงร้องคำรามด้วยความเกรี้ยวกราด ก่อนที่อสุรกายลูกสมุนกว่าสิบตน จะปรากฏขึ้นบนหลังคาของบ้าน ทุกตัวต่างร้องขานรับกันอย่างคึกคะนอง ก่อนจะกระโดดลงมาสู่พื้น พร้อมกับกระโจนวิ่งเข้าหาผู้มาเยือนอย่างประสงค์ร้าย ยิงเลยครับหมวด จ่าหมูไม่รอช้า ยิงปืนสวนออกไปทันที ร่างอสูรกายที่วิ่งเข้ามา ต่างร่วงลงไปนอนอยู่กับพื้นหลายตัว หมวดพิทักษ์เมื่อตั้งสติได้ ก็ยิงสู้สนับสนุนออกไปทันที แต่ด้วยจำนวนของพวกมันที่มีมา พวกที่เหลือมันได้กระโจนเข้ามากอดรัดฟัดเหวี่ยงกับทั้งสองคน ก่อนจะใช้ฟันอันแหลมคมตะปบกัดอย่างดุร้าย สองตำรวจต่างร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดพยายามดิ้นรนขัดขืน แต่ทว่าก็ไม่อาจสลัดให้มันหลุดออกไปได้ แต่แล้ว ก็มีคมดาบปริศนา ฟันเข้าใส่พวกผีร้ายที่กำลังรุมกัดสองตำรวจอย่างบ้าคลั่ง จนพวกมันต้องกระโจนหนีออกไปทันที สองตำรวจ ได้แต่ชำเลืองมองชายปริศนาอย่างน่าสงสัย ก่อนจะรีบบรรจุกระสุนปืนเข้าไปใหม่ และช่วยกันยิงไล่พวกผีป่าที่อยู่เบื้องหน้าและบนต้นไม้ ไม่นานนัก อสูรกายร่างใหญ่ที่ยืนมองอยู่ที่หน้าต่าง มันได้กระโดดลงมาสู่พื้น สองตำรวจรีบบรรจุกระสุนใหม่อีกครั้ง ก่อนจะช่วยกันยิงเข้าใส่มันทันที แต่ทว่า อสูรกายตาเดียวตนนั้น กลับไม่เป็นอะไรเลยสักนิด พวกเราต้องขึ้นไปบนบ้านก่อนและทำลายกระจกบานใหญ่บนนั้นถึงจะฆ่ามันได้ ทั้งสามไม่รอช้า รีบวิ่งไปที่บ้านทรงไทยทันที แต่ทว่า อสูรกายตนนั้น มันได้กระโดดเข้ามาขวางหน้า ก่อนจะใช้ท่อนแขน ฟาดไปที่จ่าหมูจนกระเด็นไปกองอยู่กับพื้น จ่าหมูกัดฟันแน่น กวาดดินบนพื้นมากำไว้ ก่อนจะบริกรรมคาถา แล้วปาเข้าใส่ไอ้อสูรตนนั้น จนมันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทรมาน หมวดรีบขึ้นไปจัดการข้างบนก่อนไม่ต้องเป็นห่วงผม จ่าหมูยิงปืนซ้ำเข้าไปเพื่อถ่วงเวลา หมวดพิทักษ์กับชายหนุ่มปริศนา รีบวิ่งขึ้นไปบนบ้าน เมื่อมาถึงยังด้านใน ก็พบกับกระจกบานใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ยิงเลยครับหมวดไม่งั้นจ่าแกตายแน่ ไม่รอช้า หมวดพิทักษ์ลั่นกระสุนอาคมใส่กระจกนั้นทันที แต่ทว่า กระจกกลับไม่แตกและไม่มีรอยกระสุนเลยแม้แต่นิด เมื่อมองไปที่หน้าต่าง ก็เห็นอสุรกายตนนั้น กำลังทำร้ายจ่าหมูอย่างบ้าคลั่ง ชายปริศนาไม่รอช้า รีบวิ่งลงไปเพื่อช่วยจ่าหมู ก่อนจะกระโดดถีบร่างของไอ้ผีร้ายจนมันเซถลาออกไป แต่แล้ว มันก็ค่อยๆลดมือจากดวงตาอันใหญ่โตของมัน บัดนี้อาคมจากฝุ่นดินของจ่าหมูได้เสื่อมลงแล้ว อสูรกายร่างใหญ่ตาแดงก่ำมันได้กางกรงเล็บออกมา และเดินมุ่งหน้าเข้าหาชายปริศนาหมายจะเอาชีวิต ทางด้านหมวดพิทักษ์ บัดนี้เริ่มมีสีหน้าที่มุ่งมั่น เมื่อเขานึกอะไรบางอย่างได้ เขารีบถอดตะกรุดที่ห้อยคอ ก่อนจะประนมมืออาราธนาคุณพระรัตนตรัย แล้วแกะแผ่นยันทองแดงบางๆออก มันคือกระสุนปืน ที่พระธุดงค์รูปหนึ่งเคยปลุกเสกไว้ให้เขาเมื่อนานมาแล้ว หมวดพิทักษ์ยัดกระสุนปืนเข้าสู่รังเพลิงแล้วเล็งไปที่กระจก ก่อนจะลั่นไกปืนทันที กระสุนเจาะเข้าที่ตัวกระจกจนแตกกระจายเป็นเสียงๆ อสูรกายส่งเสียงกรีดร้องอย่างทรมาน บัดนี้ มันถูกแผดเผาจากเพลิงอาคม ก่อนจะสลายกลายเป็นขี้เถ้า หมวดพิทักษ์รีบวิ่งลงมาดูอาการของจ่าหมูที่นอนหมดสติอยู่ โชคยังดีที่อาการไม่ถึงกับทำให้เสียชีวิต ส่วนชายหนุ่มปริศนาที่ลุกขึ้นมาได้ ก็พาทุกคนไปทำแผล เขาได้เล่าว่าเขาชื่อทิดจันทร์เป็นคนสวนให้กับบ้านหลังนี้ เขาอยู่รับใช้นายของบ้านหลังนี้มานาน จนวันหนึ่ง คุณหญิงได้เอากระจกโบราณเข้ามาในบ้าน และหลังจากนั้น คุณหญิงและคุณหลวงก็เริ่มมีอาการแปลกๆมักจะทำพิธีเซ่นไหว้หน้ากระจก จนหนักเข้า เมื่อห้าปีก่อน คุณหลวงเดชากับคุณหญิงเพ็ญศรี ได้สังเวยชีวิตตัวเองเพื่อบูชาเซ่นไหว้มัน และหลังจากนั้น อสูรกายในกระจกก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน เขาที่พอมีวิชาอาคมอยู่บ้าง จึงทำได้แค่คอยควบคุมอสูรกายร้าย ไม่ให้ออกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ เพราะยิ่งมันฆ่าผู้คน มันก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน แม้ทิดจันจะถูกชาวบ้านเข้าใจผิด ว่าเกี่ยวข้องกับการตายของชาวบ้าน แต่วันนี้ เขาก็ได้พิสูจน์ความจริงให้กับสองตำรวจหนุ่มได้เห็น หลังจากสะสางทุกอย่างเสร็จ ตะวันก็เริ่มทอแสง ตำรวจทั้งสอง ได้พบปะและบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง ก่อนจะพากันเดินทางกลับ หลังจากเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นผ่านไป หมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ชาวบ้านต่างพร้อมใจกันทำบุญใหญ่ให้กับคุณหลวงและคุณหญิง และทุกชีวิตที่จากไป ด้วยฝีมือของอสูรกายร้าย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง อสูรกายในกระจกผี หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ